Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ หลังจากไม่ได้คุยกันมานานนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ติดตามผมนะครับ จะรู้ว่าช่วงนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมกำลัง lean อยู่นั่นเองนะครับ วันนี้คลิปนี้เลยนะครับ ก็จะมาคุยในเรื่อง lean คืออะไรนะครับ lean ทำไมนะครับ lean ไปเพื่ออะไรนะครับสามอย่างนะครับ เราจะมาคุยในเรื่อง lean คืออะไรก่อนนะครับ lean ก็คือการทำให้ body fat ในร่างกายต่ำลงนะครับ body fat นะก็คือไขมันในร่างกายสะสมของเราต่ำลงนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าการ lean นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อชัดนะครับมากขึ้นนะครับ แบบไขมันต่ำแล้วกล้ามเนื้อชัดเขาเรียกว่า lean นะครับ แล้ว lean กับลดน้ำหนักแตกต่างกันยังไงนะครับ lean ก็คือจะรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เอาไขมันไปใช้เป็นพลังงานนะครับการลดน้ำหนักก็คือการทำให้น้ำหนักต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับลดลงเรื่อยๆแต่การ lean นะครับไม่จำเป็นว่าน้ำหนักจะต้องลดฮวบนะครับทำให้ไขมันในร่างกายลดต่างหากนะครับ อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับนักเพาะกายนะครับหรือว่า fitness model นะครับในต่างประเทศนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ body fat เขาจะต่ำนะครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าตัวจะใหญ่นะครับแต่ body fat ต่ำแล้วทำให้กล้ามเนื้อชัดนะครับเห็นซิกแพคเห็นหน้าอกเห็นไหล่เห็นอะไรเงี้ยชัดมากขึ้นนะครับเพราะว่า body fat ในร่างกายเขาต่ำนะครับแต่สังเกตไหมครับคนที่ผอมทำไมถึงมีพุงนั่นคือการที่ body fat ในร่างกายเยอะนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะผอมแล้ว body fat เราน้อยตามไปไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลยนะครับมันอยู่ที่การเผาผลาญนะครับอยู่ที่เทคนิคว่าเราจะทำยังไงให้ไขมันในร่างกายออกไปได้เยอะได้เยอะมากที่สุดนะครับเข้าใจไหมครับการ lean ก็คือการเอาไขมันในร่างกายออกไปนะครับไม่ใช่การที่จะลดน้ำหนักแบบฮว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 บแบบเหมือนคนผอมแล้วจะ lean นะครับไม่ใช่นะครับต่อมานะครับ lean ทำไมนะครับทำไมไม่สร้างกล้ามเนื้อไปเยอะๆก่อนนะครับแล้วค่อย lean ทีเดียวถูกต้องครับคุณคิดแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับแต่อยู่ที่จุดประสงค์นะครับของแต่ละคนนะครับในช่วงช่วงนั้นนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่อย่างเช่นกำลังจะแข่งนะครับกำลังจะแข่งประกวดก็เลยต้อง lean นะครับหรือว่ากำลังจะถ่ายรูปนะครับก็เลยต้อง lean นะครับหรือว่าพวกนายแบบอะไรต่างๆนะครับเขาต้อง lean เพื่อว่าถ่ายรูปออกมาแล้วเห็นซิกแพคชัดๆให้ body fat ต่ำๆนะครับจะได้ถ่ายรูปออกมาแล้วมีมิตินะครับในกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อชัดแล้วสวยนะครับในเวลาถ่ายรูปนะครับโอเคไหมครับ lean ไปเพื่ออะไรนะครับจุดประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับในการ lean นะครับอย่างเช่นผมนะครับที่ผม lean นะครับเพราะว่าผมกำลังแข่งอยู่นะครับกำลังแข่งเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับในฟิตเนสที่ผมเล่นอยู่นะครับที่ฟิตเนสเขาจัดการแข่งขันแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับที่ใครได้ติดตามหลังจากที่ผมได้ up น้ำหนักขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบนะครับในช่วงปลายปีนะครับแล้วช่วงนี้ช่วงเดือนที่ผ่านมาผมก็เริ่มพยายาม lean ขึ้นมาเรื่อยๆไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับในช่วงที่ถ่ายในการแข่งขันช่วงที่ up น้ำหนักขึ้นมา เจ็ดสิบนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับหน้าบวมเลยอะโอเคนะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผม up น้ำหนักขึ้นมาจริงๆนะครับเจ็ดสิบไม่ได้โม้นะครับเป็นช่วงที่หน้าบวมเลยสังเกตดูดิครับหลังจากได้ up น้ำหนักขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง lean เพื่อให้กล้ามเนื้อชัดๆจะได้ไปสู้กับคนอื่นได้นะครับช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่แบบกล้ามเนื้อกำลังชัดนะครับแล้วก็ซิกแพคเห็นชัดนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกินนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำการกินนะครับว่าช่วง lean ในหนึ่งวันนะครับในหนึ่งวันผมกินอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรบ้าง cardio ยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกหมดเลยนะครับในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ขออะไรมากขอให้ ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับเข้าไปกดไลค์รูปให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันมีเป็นคะแนนให้ผมด้วยนะครับในการแข่งขันที่ฟิตเนสที่ผมเล่นนะครับเป็นใครได้ไลค์เยอะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากยูทูบเบอร์กดไลค์รูปผมด้วยนะครับแล้วผมจะเอาลิงก์นะครับลิงก์รูปของผมนะครับที่ได้ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปนะครับยังไงก็เข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับรูปผมนะครับเบอร์เท่าไหร่หนึ่งศูนย์แปดนะครับชื่อต้านะครับไปกดไลค์ให้ด้วยนะจะได้มีคนไลค์เยอะๆจะได้มีคะแนนสะสมเยอะๆนะครับฝากด้วยนะยังไงผมผมไม่ขออะไรจากยูทูบเบอร์แต่ผมขอแค่ไลค์แค่ให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับเข้าไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วผมก็จะมาบอกนะครับเป็นการตอบแทนนะครับว่าหนึ่งวันผมทำอะไรบ้างนะครับกินยังไงบ้างนะครับในช่วง lean นะครับกดไลค์ด้วยนะจริงฝากจริงๆครับอยากขอกดไลค์จากยูทูบเบอร์ทุกคนนี่แหละแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับมีคนถามมาเข้ามาเยอะเลยครับเรื่องเสื้อ GYMShark นะครับว่าพี่ซื้อที่ไหนบ้างอยากได้ผมอยากได้มากเลยสวยมากเลยโอเคสวยจริงๆครับเสื้อ GYMShark นะครับที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็น GYMShark จากอังกฤษนะครับของแท้เลยนะครับเป็นน้องที่อยู่นู่นส่งมาให้นะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นป้ายของแท้นะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็น GYMShark นะครับของแท้เลยนะครับจากอังกฤษนะครับ มีคนถามมาเข้ามาเยอะว่าเอ้ยผมอยากได้อะอยากสั่งอะจะทำยังไงอะคือผมอะก็อยากให้ทุกคนได้เหมือนกันครับแต่ไม่รู้นะครับว่ามันต้องเสียภาษีเยอะนะครับค่ามาอะไรอย่างเงี้ยเอางี้ไหมผมว่าถ้าผมแข่งรายการเนี้ยแล้วชนะนะครับแล้วยูทูบเบอร์ไปกดไลค์ช่วยให้ผมแบบได้คะแนนได้เยอะนะครับจากการไลค์อะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการสะสมคะแนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมชนะขึ้นมาเดี๋ยวผมให้น้องเอามาให้เป็นแจกยูทูบเบอร์ดีกว่าสามตัวนะครับของแท้นะจริงๆผมพูดตรงๆเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแจกนะเสื้อ GYMShark ของแท้นะครับจากอังกฤษเลยสามตัวนะครับสุ่มแจกนะครับให้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่อยากได้นะครับหรือว่าคนที่เห็นน้องๆแบบอยากได้ผมก็เข้าใจนะครับว่าบางคนแบบเอ้ยมันอยากได้จริงๆเสื้อมันสวยจริงๆมันรัดรูปนะครับมันเป็นแบบ dry fit นะครับใส่แล้วแบบโอ้เท่จริงๆนะครับแบรนด์นี้เขาก็ดังอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นของ GYMShark นะครับอย่าลืมไปฝากกดไลค์ให้ผมนะครับรูปใต้ล่างนี้นะครับแต่ผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างนี้นะครับเป็นรูปที่ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับตอนนั้นอัพน้ำหนักขึ้นมาเจ็ดสิบนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ให้รูปเยอะๆด้วยนะครับถ้าชนะขึ้นมาผมไม่ลืมแน่ๆครับแจกเสื้อ GYMShark สามตัวนะครับสุ่มแจกยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับอันนี้สัญญาเลยจริงๆนะครับถ้าชนะขึ้นมานะครับคงจะเข้าใจเลยนะครับว่า lean คืออะไรนะครับ lean ทำไมครับ lean ไปเพื่ออะไรนะครับคลิปต่อไปก็จะมาแนะนำในการแบบกินอะไรบ้างในวันหนึ่งนะครับใน lean นะครับแล้วก็ cardio ยังไงบ้างนะครับยูทูบเบอร์ทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์อันนี้ย้ำจริงๆนะครับโอเคแล้วไม่มีอะไรละงั้นเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ